งั้นพวกเราก็คือแนะนำตัวแบบตอนแรกอะแนะนำตัวแบบพร้อมกัน
แบบชาวเราใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวให้ Zoulfia
เรา
เอาลอง
แนะนำตัวอีกทีนึง ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเหมือนกัน
โอเคขอโทษ
เอาไป
เอาไปเอาไป
โอเคอ่ะนะ3 2 1
เอาแล้วก็เงียบไป
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนนี่ truefaster นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มินิเกมบิงโกกันนั่นเองเนาะและวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษกันมาด้วยนั่นก็คือ
คือ
น้อง Zoulfia นั่นเองเย
เอ
้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูราฮานจาก pixela Music KeressaZoulfia
เย
เอ๊ะ
้ วู้ฮู้กลัว Zoulfia ไม่รู้จักเราอ่ะทำไงดีต้องแนะนำตัวกันก่อนไหมอ่ะนะแนะนำตัวแบบโจคัตทีมพร้อมกัน3
ได้ได้
2 1 ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับนี่ True Faster นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft
ผมแอลแซนนะครับสวัสดี ครับแอลแซน
สวัสดีครับ
นะครับ
ครับผม
อ่ะ Zoulfia ใครเป็นใคร
พี่ทู <laughs> พี่สาวน้อยเซ็กซี่ พี่เต๋อค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ย
ยากแล้วยากยากอ่าพี่แม็ก
ยากแล้ว
เฮ้ยเขายังถูกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
พี่แท็กเอ้ยไม่ใช่พี่แฮก
แตกแตกเพื่อนเรา
ไม่แตกวันนี้แตกวันนี้แตกวันนี้นะ
แตก
นี่
แตกวันนี้นะแตก
อย่าพูดพี่ชื่อผม
อธิบายกติกาคร่าวๆก่อนนะครับบิงโกใน Minecraft นั่นเองทุกคนจะเห็น
อืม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 
ไอเทมในมือนะในรูปในมือเนาะเราจะมีไอเทมต่างๆให้เราไปตามหากันให้หาให้ครบ5อันติดในแนวนอนแนวตั้งหรือแนวทะแยงผู้ที่หาครบคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับแต่ว่าทุกๆ3นาทีเราจะส่งอีกทีมหนึ่งไปแกล้งอีกทีมเพื่อเป็นการขัดขวางใน Creative Mode นั่นเองเพื่อเพิ่มความสนุกสนานของมินิเกมนี้ทุกคนเข้าใจกติกากันไหม
ไม่ครับหยอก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 โอเอหยอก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 
เปิด PVP เดี๋ยวนี้เปิด PVP เดี๋ยวนี้ <laughs> พร้อมกันแล้วหรือยัง
เอาค่ะ
ผมครับ
พร้อมครับงั้น
ใช่ครับ
เราจะเริ่มกันแล้วนะ อ่ะโอเคมา
พี่ทูมีแผนไหมพี่
ฮะแผนของพี่
พี่ทูมีแผนไหม
คือพี่น่าจะ
ตีก็ได้
เปิดผิด game mode ว่ะทำไมของมันดูยากๆ
ขนาดนั้นเลย
อุ้ย
Zoulfia ได้รับการสอนมาว่าให้คลิกซ้ายเพื่อเดิน
ใช่ถูกต้องเลย Zoulfia ทำได้ดีมากพี่รู้สึกภูมิใจในตัว Zoulfia
<laughs>
เหลืออีก
โอ้กำลังล่วงแล้ว
เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
เออ
Zoulfia อยู่ไหน
กำลังเข้าอยู่กำลังจะลงมาค่ะ
หาอะไรบ้างเนี่ย
ว้า
อะไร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 เกิดขึ้น
ย่า
อันนี้มีใครแกล้งอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ยังครับ
ไม่นะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังครับยังไม่มี
ทำไมอยู่ๆมี creeper ขึ้นมาอ่ะ
นั่นน่ะสิ ตกใจ
เราคอนเทนต์ตั้งแต่เริ่มวันเลยเหรอพี่เรายังไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะ
โอเค Zoulfia
ค่ะ
Zoulfia ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาเหล็กน่าจะง่ายสุดหรือเปล่าเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนดีกว่า Zoulfia ไป
ได้ค่ะ Let's go let's go
เราเดินทางมากับพี่ทูไหมพี่เต๋อเผื่อเรามีอะไรดีขึ้นในชีวิต
ให้ทำยังไง
เองสองคนมันคนละทีมกับข้า
บอกมา
เอาพี่
อย่าตามมา
ขอโทษลืม
ไม่
โอ้
ไก่
นะ
โอ้มาเลยโกโก้
อู้
โอ้
ใช่ใช่ใช่เมล็ดโกโก้ใช่ใช่ใช่ใช้ทำคุกกี้
ว้าว
ผมชนะแน่นอนพี่เต๋อแม็ก เรามี
เฮ้ยอะไรนะ
ผมได้ไก่แล้ว
เราต้องตามหาเหล็กว่ะ Zoulfia เราต้องตามหาเหล็ก
เจียนเหรอคะพี่
เรา นี่เรา ขุดลงไปตรงนี้เลยได้ไหม
โอ้
ขุดเลยขุดเลย
ผมไม่เจอกระต่ายเลยเจอแต่แมวป่า
โอ้ยเป็นน้ำ
มันเป็นนะอุ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกิดอะไรขึ้น
เราไปที่อื่นก่อนไหมคะพี่ไปที่อื่นก่อน
อึ๊บ ไป
ใช่ใช่
ไม่เจอ
มาทางนี้มาทางนี้
ได้ค่ะได้
มาทางนี้มาทางนี้ เฮ้ย Zoulfia ดูนี่
ว้า เราชนะแน่
เฮ้ยเขาก็ตายด้วย creeper Zoulfia เราต้องชนะแน่เลย
ได้
นี่คือ Temple Dungeon Zoulfia
ค่ะ อาเราเข้าไปได้แล้วเราจะไม่ตายใช่ไหมคะ
มันเราอาจจะตายก็ได้ Zoulfia
ไม่มีใครว่าไม่มีใครแจ้งความหรอกครับไม่เป็นไรเข้าไปเลยเข้าไปเลย
<laughs> เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเขายุยงแบบไม่น่าเชื่อถือ
บุกรุกพื้นที่
พี่คะ
ที่นี่
เจอแล้วผมเจอแล้ว
มีสวิตช์ด้วย
มัน
อันนึงอันนึงอันนึง
น่าจะต้องมีห้องลับ
อุ๊
หุย
ว้า
ได้ยินเสียงปะ
เย้อันแรก
อุ๊ยเขา Oh my god
อุ้ย
ว้า
โดนยิงอู้
<laughs>
มีแต่กระดูกแฮะตรงนี้
คุกกี้ครับครับยังไง
อา
Google
เปิด Google
เอ้า
เอาไปใช้อะไรไม่ได้เอ๊ะ
แล้วพี่เต๋อ
พี่ครับคุกกี้ไม่เป็น
นี่
โอเคครับครบ3 นาทีแล้วเดี๋ยวเรา
ฮะ3 นาทีแล้วเหรอครับ
อุ๊ย
ให้ทีมใดทีมหนึ่งไปแกล้งอีกทีมกันดีกว่า
พี่ เราอยู่ที่แคบเราจะ
ผมขอส่ง
<chuckles>
เพื่อนผมไปเลยครับอืม
เฮ้ย
เอ้ยผมขอส่
bedrock ทำไมมี bedrock อยู่ตรงนี้
งทีมแดงไปก่อนเลยอ่ะ
ทีมแดง
โอเค
ส่งทีมแดง
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปแกล้งเขา Zoulfia
โอเค เดี๋ยวสักครู่
เตรียมตัวให้ดี
ได้ค่ะ
นะครับขอโอเคเดี๋ยวเราจะให้ game mode creative ใน3 2 1
ข้าวข้าวข้าว
อะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหโอ้โห
ไปแล้วนะผมก็
ได้ทั้งตัว
โหดสุดๆ
โอ้โหโอ้
พี่
เร็วๆข้าวข้าวเอ้านี่ไงเมล็ด
แม็ก โดนแน่แม็กโดนแน่
พี่ พี่แม็กหนูไม่
แล้วพี่เต๋ออยู่ไม่ได้อยู่กับผมพี่เต๋อ
หนูมาอย่าง หนูมาอย่างเป็นมิตรพี่แม็ก
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกว่าพี่อยู่ไหนไม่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 
เออ อย่าใช้คำว่าบอกเขาว่าพี่อยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยพี่อยู่ไหน
พี่แม็กหนูเป็นมิตร
เรามาอย่าง
เออนั่นดี
พี่แม็กอย่า
เป็นมิตร
พี่แม็กอย่าวิ่งหนูหนูเป็นมิตรหนูเป็นมิตร
แม็ก
พี่โอ้โห
ก่อนคิดก่อน ต้อง
เรามาอย่างเป็นมิตรมิจฉาชีพ
ข้าวก่อน
มิจฉาชีพ
ข้าวข้าว
<laughs> พี่
เฮ้ยพี่เต๋อปลูกข้าวแล้วน่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะอยู่แถวนี้ใช่ไหม
โอ้ยมี achievement ขึ้นพี่
เอาเหรอ
นี่ดีกว่านี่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 
กี้
<laughs>
นี่นี่นี่
นะ
เราขโมยของเขาได้ไหมคะ
นี่นี่ โหดมากโหดมาก
โอ้
<laughs>
โอ้โอ้ยพ่อ
นี่เลย
กี้กับข้าว
มาพ่อมาโอ้โอ้
ข้าว
โอ้ยพ่อ
นี่
ข้าว
มาพ่อมาโอ้โอ้โอ้
โอเค
พ่อมาโอ้
อีกอันนึง
พี่แม็ก
นี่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 
อุ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เป็น
อยู่บนหัวผมอยู่บนหัวผมพี่เต๋อ
แม็ก ฮะ
ฝากด้วยพี่เต๋อ
อะไรไม่รู้ไม่อยู่
เขาร่วมชะตากรรมกัน
เอา เอามาเรียกทำไมล่ะปลูกข้าวอยู่
พี่แม็กพี่แม็กอย่ากด
แป ลงผัก
พี่แม็กอย่ากดเคืองหนูเลยนะหนู
โอ้โหเอาโหสิทะลุ
แปลงข้าวหาย
พี่เต๋อ
คิปเปอร์ โอ้
พี่เต๋อรู้จักสิ่งนี้ไหมพี่เต๋อพี่เต๋อ
จ๋า
โอ้โอ้
พี่เต๋อรู้จักอันนี้ไหมพี่เต๋อพี่เต๋อรู้จักตัวนี้ไหมพี่
โอ้
อุ้ยไม่รู้
เต๋อรู้ไหมว่าตัวนี้ทำอะไรได้พี่เต๋อรู้จักตัวนี้เปล่าพี่เต๋อรู้จักตัวนี้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราจุกเราจุก
ผมดำน้ำก็ได้ครับ ยอมแล้วผมยอมแล้ว
ดำน้ำไปแล้ว
พี่เต๋อไหนพี่เต๋อ
ทำน้ำ
เฮ้ยพี่เต๋อ
อุ้ย ปลูกข้าวอยู่พี่ปลูกข้าวอยู่ข้าวอยู่นั่น
พี่เต๋อมีข้าวเหรอ
มีทุ่นระเบิดอยู่พี่เต๋อมีทุ่นระเบิดอยู่ในน้ำด้วยพี่เต๋อ
โอ้
เปิด
พี่เต๋อมีทุ่นระเบิดด้วย
ไม่เอา
โอ้โหโอ้โห
พี่เต๋ออยู่ไหนหนูอยาก
จะไปแล้วจะไปดูข้าวค่ะปลูกข้าวไว้ค่ะปลูกแล้ว
พี่เต๋อทำไมเขาไม่หาพี่เขามาหาแต่ผมนี่
หนูเจอ
ฮะ
โอเค
พี่แม็กแล้ว
พี่ใช้แม็ก
อ๋อขอบคุณครับ
พี่ใช้แม็กเป็นเหยื่อล่อ
เฮ้ย
แม็กนายเป็นที่ระบายอารมณ์ของพวกเราแล้วล่ะ
จริง
ข้าว
มีแต่คนรักโอ้ยโอ้ย
ข้าวจำ
เฮ้ยเราสามารถขโมยข้าวได้ไหมคะ
เออไปขโมยข้าวกันไปขโมยข้าวกันดีกว่าไปขโมยข้าวกัน
ขโมยข้าวด้วย
ใช่ใช่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่เต๋อพี่เต๋อข้ามแม่น้ำไปตรงนู้นพี่เต๋อข้ามแม่น้ำไปตรงนู้น
พี่เต๋อเขา พี่เต๋อปลูกข้าว
ใกล้แล้วครับเหลืออีก30วินาทีครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
อ่าไม่นะไม่นะไม่นะ
หมดแล้วครับ มาไม่ทันครับ
30 วินาท
พี่
ี
เศร้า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 พี่เต๋ออยู่ไหน
เต๋ออยู่ไหน พี่เต๋ออยู่ไหน พี่เต๋ออยู่ไหนพี่เต๋ออยู่ไหน
ข้าวพี่เต๋อ
ไม่อยู่ครับหลบอยู่ครับ
ข้าว
อยู่ครับ
หลบอยู่
เอาข้าวพี่เต๋อดีกว่า
พี่เต๋อหายไปไหนแล้วอ่ะ
หลบอยู่ครับ ปลูกข้าวอยู่ครับ
ไหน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 
นี่เราต้องการน้ำตาล
10
ไม
9
่
8
เออน้ำตาลด้วย
7
ฮ่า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 
6 5
ข้าวจงโตเร็ว
4
เจอแล้ว
สองอัน
3 2 1
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้ creeper มาหนึ่งตัว
<laughs>
แล้ว
ฟาร์มข้าวพี่ยังอยู่ดีไหมเกษตรกร
โอเคโอเคโอ
ชาว
เค
BM Air Gear
โตแล้วเลเวลสองแล้วเลเวลสองแล้ว
เออได้ไข่ด้วย
เราจะทำการดึงกลับมาที่อื่นนะฮะ
โอเคโอเค
Zoulfia อยู่ไหน
Zoulfia อยู่ท่ามกลางท่ามกลางศัตรูค่ะพี่แย่แล้ว
หน้ามืดด้วย
โอเค
ทำการศัตรู
ไม่นะพี่กลับมาแล้วเราต้องตา
ก็เอฟเฟกต์
นี่
มหาของกันต่อ Zoulfia เรายังไม่ได้สักอันหนึ่งเลย
จริงด้วยค่ะพี่เราต้องรีบแล้ว <chuckles>
อุ้ยเออ
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
พี่เต๋อเขาไอ้นี่ใช่ไหม Zoulfia
อันนี้อะไรก็ไม่รู้กลมๆ
ข้าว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 ปลูกข้าว
สำลี
ใช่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 นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ทำให้
<chuckles> ปักหลักกันที่นี่จริงๆใช่ไหมคะพี่
อึดอึดอึด
ใช่ใช่นี่แหละ
ต้องการ
ได้ข้าวแล้ว
เอา
Zoulfia ทำคุกกี้เป็นไหม
อ้าว
ทำคุกกี้
ใช่
คุกกี้
ที่เหรอ
ใช่
คุกกี้ใช้ข้าวโกโก้ข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โกโก้กับข้าวนี่ไงนี่ไง
โอ้ โห Google
ข้าว
ฮึบ เอ้ยได้คืออ้า
โอ้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพี่ทู
โตค่ะโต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 
เฮ้ได้แล้ว
ที่
งั้นเดี๋ยวเราต้องตามหาอะไรอีกดิเราต้องเข้าไปในนรกด้วยไหม ใช่เราต้องเข้าไปในนรกด้วย
ฮะ
หากระต่ายเราต้องหากระต่าย
เจ้าช่วย
พี่แฮก อะไรก็ได้อย่าผลัก
ข้างหน้านี่
ได้แล้ว
อือ
โอ้พระเจ้าช่วย
เฮ้ย อุ้ยเขาได้ดอกไม้แล้วอ่ะ
โอ
อุ้ยอุ้ย
ใช่ครับ
เคครับได้เวลาที่อีกทีมหนึ่งจะไปแกล้งอีกทีมหนึ่งกัน
ดอกสีฟ้า
ไม่นะไม่นะ
แล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเร็วไปหรือเปล่า
ผมขอส่ง ผมขอส่งมือขวาผมไปเลยครับ
งั้น
โซเฟียก้มหน้าก้มตาวิ่งอย่างเดียวเลยนะ
เอาไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ
ได้เลยค่ะ <laughs>
เตรียมนะครับ
ไม่นะไม่
ครับ
3
นะ
ผม
2 1
โซเฟียอยู่ไหน
แย่แล้วหนูอยู่คนเดียว
เอ้ยเจอกันแล้ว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 
อ่ะเย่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 
โอเค
จ้าเอ๋
เฮ้ยหนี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 
ข้าคือพระเจ้า
อ้า
อย่าอย่าอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลย หนูเป็นเด็กตัวเล็กๆเด็กตาดำดำ
ฉันตุยแล้ว
แมว
โอ้โหไอ้นี่เล่นแรงมากไอ้นี่เล่นแรงมาก
ไปกันเลยพุทธิโจ ลูกพ่อยิงมัน
พี่อย่าทำหนู
เจ้าของงานหายไม่ได้
ไม่
อุ๊ย
ฉันตายแล้วฉันไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
พี่ทูโซเฟียโดนรังแกพี่ทูโซเฟียโดนรังแกพี่ทูไม่รักษาน้องเลย
เอ้ยพี่อยู่ไหนพี่ไม่อยู่
ไปเลยจงเป็นทะเลเพลิงซาเกล
โอ้ย
เยี่ยม
skeleton โคตรแม่น
โซเฟียดูแลตัวเองนะโซเฟีย
สุดยอด
ได้ค่ะได้ค่ะพี่ดู
อยู่บนต้นไม้แล้วไหมอยู่บนต้นไม้แล้วหรือยังลงมาลงมาลงมาเ
เพีย ถ้าลงแล้ว
โอเค
ขาหาเราไม่เจอเขาหาเราไม่เจอแล้ว
โอเคปิกาจูเลิกงานได้
โซเฟียอยู่ไหนว้าย
เพีย
ปิกาจู
โอ้ชิต
ลูกพ่อ
โอ้
โอ
ยิงมัน
my god
้โอ้โห
โอ้
ใครสั่งใครสอนเอาแก๊สมา
โอ้ my
โอ
โอ้
้
ย
ปิกาจูเบอร์สอง
โอ้ยยอยปิกาจูปิกาจูตัวจริง
ปิกาจู ปิกาจูพี่ตัวใหญ่จังอะ
ว้าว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 วิ่งวิ่งวิ่ง
ซาเกลลูกพ่อยิงมัน
โอ้นี่
วิ่ง
สู้มัน
อ้าวไม่นะ
ทำ achievement ด้วยนะ
เราต้องสู้มัน พี่รอโซเฟียอยู่ที่ช้างเผือกนะตอนนี้
เออ
อุ้ย
เลือดเต็มหน้า
โอ้
โอ้โหน่ากลัวจริง
โอ้
พวกนี้
บริวารของข้ายังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
พี่คะ อยู่ท่ามกลางกองไฟที่พี่ตายเมื่อกี้ลูก
เรียบร้อย
เหลือ 4 นาที
ไฟดอกมาแล้วครับ
สะพายดรอปโอ้อยู่ไกลเกิน
คืออะไรหรอ
XYZ
หนูหลบอยู่ในใต้ต้นไม้อุ้ยอุ้ยใครอะใครอะไม่นะไม่นะ
7 4 3 2
หมดเวลา
โอเคลูกพ่อ
ครั้งหน้าโดนแน่ครั้งหน้า
พี่
พ่อต่อไป
โดนแน่
พี่แม็กพี่แม็กครั้งหน้า
ก็
อะไรใครใครไม่มี
โอ้ยแล้วตัวที่พี่แม็ก summon มามันยังอยู่อยู่เลยอะ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ฉันอันนี้ไม่ใช่ฉัน
พี่ตา
แม็กสปอนแม็กสปอนไม่ใช่พี่เลย
ผมเฉย
ฉันได้ยินเสียง
ใช่ใช่
ฉันได้ยินเสียงโอ
เออ
ตอนนี้ทีมสีเหลือง
้
เออ
ได้ flint and steel
อุ้ย
อุ้ย
ไปอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น2ชิ้นแล้ว ทีมแดงมีแค่
ไม่นะ
สีเหลืองสีเหลือง
ชิ้นเดียวเองนะ
สีเรานี่หว่า
รู้แล้ว โซเฟียโซเฟีย
อุ้ย
ได้ค่ะ
เก่งเก่ง
โซเฟียยอมตายแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอเค
โอเคได้ค่ะพี่ได้เลยอ่ะทำไมหนูเจอสีเหลืองเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หนูเจอพี่เต๋อ
ฮะ
วิ่งกันไปวิ่งกันมามาเจอกัน
เอ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต๋อพี่เต๋อมีอะไรแบ่งปันไหมคะมีอะไรแบ่งปันไหมคะ
ไม่มีอาวุธค่ะไม่มี มีอันนึงเอาไหมล่ะ
ซอมบี้
โซเฟียโซเฟียกลับมายัง
ยังเลยค่ะพี่หนูต้องยอมตายใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับผมก็ยังไม่เจอครับผมเจอจากโซฟีครับมันไม่ได้มีอยู่ใน
ใช่ยอม
เฮ้ย
บิงโก
เดี๋ยวก่อน
ไม่ทำ
<laughs>
เต๋ออะไรขออีกทีผมขออีกทีผมอยากเข้าใจ
เอาล่ะโซเฟียพี่เข้าโหมดเอาจริงละ
อังอังอังเร็วเร็ว
นี่
กำลังจะฆ่าตัวตายค่ะพี่รอสักครู่นะคะ <chuckles>
ได้เลย
พี่ทูอยู่ไหนเอ่ย
เอ้าหิว
ฉันอยู่ข้างล่างต้นไม้โอ้เนี่ยโซเฟียลงมาแล้ว สวัสดีนะโซเฟียโอเค
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ว่าเราทำไงดีถึงจะเจอ
ไม่
slime ball เนี่ยต้องลงถ้ำนะเนี่ย
โอ้โห
หรือมันไม่เจอถ้ำเลยปะโซเฟียปะ
อุ้ย ลงทุนมาก
โซเฟียว่าเมื่อกี้โซเฟียเก็บใยแมงมุมมาได้
กี่อันนะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ
เอ้ยเขาจะชนะแล้วอ่ะ
เอ๊ะ อีกชิ้นเดียวเท่านั้นนะ
ไม่นะไม่นะไม่นะ
ๆหาเร็วจัง
ครับ
แต่ว่าไอชิ้นสุดท้ายที่พี่กำลังพูดถึงเนี่ย
นะสลามมันนะ
สลามบอลอันเดียว
เออมันคือสลามนะพี่พี่อย่าลืมมันคือสลามนะ
โอ้
โอ้ทำไงดีโซเฟียเราจะต้องรีบ
โอ้ยเราจะไป
ตามหาอันนั้น
จริงๆด้วยค่ะ
อันนั้นคืออะไรพี่
น่าจะเป็น เราฉันมีแผนอยู่
อุ้ย
อุ้ย
เอาเว้ยพี่ทูมีแผนพี่เป็นยังไงพี่ผมอยากรู้
มีแผน มีแผนแล้วก็ต้องมีขุนด้วย
แผนที่ แผนที่นั้นมีเขาเรียกว่ามันมี จ้างมันเถอะ
อ้าว
แหว
<laughs>
เจอแล้วนี่ไงโซเฟียพี่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
อุ้ยเย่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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่า
ปั๊ม
ตีมันเราจะได้สีดำ
เด็กๆคุกกี้อ่านมาอืม
ช่วยกันตีช่วยกันตี
ไอ้ไอ้ไอ้
ได้แล้ว
โอ้ย
ไอ้
เอ๊ะ
เฮ้ย
ยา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 เย้
สวัสดีครับโอ้โหข้าวหามานาน
อ้าวแล้วที่พี่ปลูกไว้อะ
นี่อีกอันนึง
เออ
เราน่าจะทำหน้าไม้แล้วก็หา obsidian แล้วก็หา slime ก็น่าจะได้มั้งโซเฟียเห็นปะมันจะได้แนวตั้งไง
ข้าว
โอ้ได้ค่ะพี่
รวมกันเป็นคุกกี้ นี่ไง
โอ้
เออ
ว้า
อุ้ย
ว้า
อุ้ยตบมือเหรอครับขอบคุณครับ
แย่ละ
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว ข้ามมา
ยัง
เราเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วพี่เราจะหาอันอื่นทำไมอะ
ฝั่ง
เอา
อ๋อไม่เผื่อไว้ใช่ไหมเผื่อไว้ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องหุ้ยเขาเจอ obsidian ด้วยอ่ะ
อู้
Obsidian เฉย
เดี๋ยว
อุ้ย
เจอรู
พี่
เฮ้ย
portal เหรอ
เก่งจังเลยครับโอ้โห
ไป
โชคดีมาก
โอ้พระเจ้าช่วย
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
เพราะว่า
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวพี่อยู่ไหนเนี่ย
แล้วเจอหมู่บ้านปะเนี่ย
โอ้ทำไมเขาหาเจอกันเยอะแยะเลย
พี่อยู่ หมู่บ้านหมู่บ้าน
เจ้าช่วยแล้ว
พระเจ้าให้พร
ใช่
โอ้
เจอหมู่บ้าน
พอน
พี่ถูเอ้ยพี่เต๋อบอกผมทีว่าพรของพี่คือพอพานรอเรือใช่ไหม
เอา โอ้โหไม่ให้เล่นเลยโอเค <laughs>
นี่ปะเอออันนี้ถ้ำ นี่แหละ
ได้ได้เย่เย่เย่
เอาคือ
มืดมากเลย
ทีค่ะพี่
อ๋อไม่ใช่
ทำไม Zoulfia วิ่งช้าจังเลย
Zoulfia ไม่มีอะไรกินใช่ไหมอันนี้
เหล็ก
เออมีแต่ว่า
มีเหล็กก็ต้องมีเกิบ
ยัง
หาเกิบก่อน
ดิบๆอยู่เลยค่ะ
นี่
<chuckles> เฮ้ยขอบคุณค่ะเย่เย่เย่
โอเคตรงนั้นมี เห็นเป็นรูถ้ำอยู่
อ๋อนั่นไง
เป็นช่องเป็นช่องเข้าไป
หนู
ช่องนี้ไม่ใช่
เอื้อ
อันนี้หรือเปล่า
หน้านี้หน้าเดะ <gasps> ทำไมเราติดพิษล่ะใครอะใครอะเฮ้ย <chuckles>
มีติดพิษด้วยเหรอ
ได้สิคะไม่ตกใจ เข้าไปเลยไหมคะเย่
ลองเข้าไปดูก่อน
อุ๊ยอัน
มา
นี้โบสถ์
หุย
ไม่ได้ครับผมเข้าทีไรผมร้อนทุกที
เข้าวัดใช่ไหม
เอ๊ะ
โบสถ์ครับโบสถ์
ไม่มีอะไรเลยอู้ปลาปักเป้า
อืม
โอ
อา
Zoulfia ระวั
้
งปลาปักเป้า
อา
ไม่กินทิสโอ้
อู้ อู้ๆๆอันนี้น่าจะมี
ไม่ได้เลยไม่ใช่ achievement
น่าจะต้องมีเหล็ก ให้เราสิโอ้ยอยากเจอสลามจังเลยถ้าเกิดว่า
อา
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีใครใจดีนะถ้ามีกรรมการใจดีเสกสลามให้สักตัวนึงนี่จะ
โอ้โห
โอ้โห
ไปเลย
อันนี้เขาขั้นขี้โกงแล้ว
ใช้ใช้พลัง
ขี้โกงแล้ว
พูด
ใช้พลังพระเจ้าแล้วไม่ได้ไม่ได้
ถึงแล้ว
Zoulfia อ่ะ ได้แล้วอีกหนึ่งอัน
เอ้า
อุ้ย
นี่
เขาได้อะไร
ได้แล้วอีกหนึ่งอันเรากำลังไล่ตามมาติดๆเลย Zoulfia
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งติดมากอย่าเพิ่งติดมากอย่าเพิ่งติดมากใจเย็น
แย่แล้ว
ไปไหนดีเข้าไปในถ้ำนี้ดีกว่ามา
ไหนคะเอาในนั้นเลยเหรอคะ
เอาหู
เราต้องการเหล็กอีก6อัน จะได้ไหม
ได้เลย
เออทำไมเราเจอแต่ถ้ำที่ไม่ค่อยดีโชคไม่ดีนะเนี่ยวันนี้ กลับดีกว่า
ไปฝั่งนู้นไหมคะฝั่งขวา
ป่ะ
ก็อะไรยากยากยากๆก็ให้พี่เต๋อหาแล้วกันนะพี่ผมวางมือแล้ว
ไป
ฮะ
<laughs> มีการวางมือกันด้วย
อย่าท้อสิครับ
แต่ไม่เป็นไรพี่ผมหานาฬิกาให้พี่แล้ว
อู้
โอ้โห
โอ้
บิงโกไปเถอะเอาหมดกระดานขนาดเนี้ย
พี่แต่พี่ดูของที่เหลืออยู่ดีแต่ละอย่างอ่ะ ผมจะหาจากไหน
เราไม่เจอหมู่บ้านเลยแฮะ Zoulfia ทะเลก็ไม่เจอจะเอาสาหร่ายก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
รู้แล้ว Zoulfia เราต้องฆ่าแมงมุม Zoulfia เดี๋ยว
เอาเจอเลย เจอแล้ว
ใช่
รอกลางคืนเราจะฆ่าแมงมุมแล้วเราจะทำ
อา
หน้าไม้กัน
อื Zoulfia ว่าไปขโมยจากฝั่งตรงข้ามง่ายกว่าเอ๊ย
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะแปลกๆเดี๋ยวนะอะไรนะขออีกที
เออก็ดีนะ ก็ดีนะ
<laughs>
ไม่ดีนะ
เราเจอหมู่บ้านแล้ว Zoulfia อยู่ข้างล่างโก
ว้าว
้
เย
เละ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 ล่อเล็ก
้ๆๆๆ โอ้ๆๆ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 ๆซอมบี้ซอมบี้เป็นฝูงเลยค่ะดีไหม
แต่เราต้องหลบซอมบี้ อุ้ยกระโดดกระโดด
<laughs>
ฝั่งนู้นเขาดูสนุกกันจังเลยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะแล้วเดี๋ยวเล่าให้ผมฟังหน่อยพี่ทูเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
สถานการณ์คือเราเจอหมู่บ้านแล้วเมื่อกี้เฮ้ย
อุ๊ย
อ่า
เรด
อุ๊ย
เรด
ฮะ ฮะฮะ
เราโดนเรด
โอ้ๆๆๆๆๆซอมบี้ซอมบี้เป็นฝูงเลยค่ะ
แต่เราต้องหลบซอมบี้
เข้าหมู่บ้านเลยดีไหมคะ
อุ้ยกระโดดกระโดด
<laughs>
มีคนเลดบู
เฮ้ย โดนบุกเราโดนบุก
เอาเรียนบุก <laughs> เรียนบุก อู้ได้แล้ว
Zoulfia อยู่ไหน Zoulfia อยู่ไหน
หนูอยู่
ก็โดนแมงมุมตีอยู่
พี่หนูอยู่
ตีนเขาตีนเขาพี่ตีนเขา
เร็ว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 
เอ้ยไม่นะ Zoulfia แป๊บนึงพี่ไปช่วยแล้วเพียบไปหมดเลย
พี่ อยู่ตรงไหนเอ่ย
ฉันเห็นแล้ว skeleton กำลังวิ่งตามอยู่
เอื้อ
นี่
เอื้อ
เออ
เออ
นี่ นี่ นี่เออ
เกมหมดละ
โอกลับก็มาอยู่
หนูกลับมา หนูกลับมาที่เดิมอย่างนั้น
ใช่แล้วเรากลับมาที่เดิมอีกแล้วกรรมการ
เออ
กรรมการ
กรรมการ
กรรมการหาสลามให้หน่อย
อยาก
<laughs> สลับ
อยากได้สลามจังเลย
บอกเป็นพิกัดมาก็ได้พี่ใบ้หน่อย
<laughs>
เออ
ได้ได้
จริงมา
กาดูกกาดูกมีแคลเซียม
มีแคลเซียม
ปึ๊บ
กระดูกมี
เรียบ
อ่าเรียบร้อยเอาแคลเซียมมาผสมเป็นสี
แคลเซียม แคลเซียมผสมเป็นสีแปลก
ปิ้ง
เฮ้ยเกรได้
เย้
ว้าว
สีเทาเกรดพรีเมียมอะไรไม่รู้กลมๆแม็กมันคืออะไรเหรอกลมๆขาวๆ
โอ้โหเขาเจอเนื้อ
คืออะไรครับ
กลมๆขาวๆ snowball พี่
กระต่ายด้วย
snowball
อ๋อ อ๋อว่าอยู่พี่งงตั้งนาน <laughs> นึกว่าสำลีครับ
อร่อยพี่ชอบกิน
เอ้ยอะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราคุยกันก่อนพี่ดูเมื่อกี้อะไรนะอะไรอร่อยนะ
ปลาสำลีไงไม่รู้จักเหรออร่อยนะ
สำลี อ๋อ ปลาสำล
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ี
Zoulfia Zoulfia
ฮะ
Zoulfia เราเจอเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เย้
เย้
ได้ของอีกอันหนึ่งแล้ว
เรากำลังจะเอา เราไปได้เลย
เย่
โอ้
ตายก่อน
เย่เย่เย่
เนื้อกระต่ายเหรอคะเนื้อ
มา
เอ๊ะกลับมาที่เดิม
กระตุย
ถ้าเนื้อกระตุยมันอาจจะอู้แต่ตรงนี้มันมีถ้ำ
ไงก็ไม่รู้
หา
มันต้องเนื้อกระตุยมันจะอยู่แถวแถวทะเลทราย กระตุยอะนะตรงนี้มันมีเหล็กไหม
ไม่ใช่
Zoulfia ช่วยมองหาหน่อย
มีอันนั้นอันหนึ่งค่ะ
พี่
อันนั้นอันหนึ่งอยู่ตรงหินสีแดงๆอะตรงนู้น
อันไหน อ่ะ เดี๋ยวพี่ลงมาเก็บให้เราจะทำหน้าไม้กัน
เอ๊ะ
มาขนาดนี้ไม่มาทั้งหมู่บ้านไปเลยล่ะ
อยู่ข้างบนค่ะพี่ต้องขึ้นมาหน่อยต้องขึ้นมาหน่อย
โอ้
โอ้
ไอรอนจับจอว่ะ
นี่นี่นี่
ไหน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 
ไอ้เดี๋ยวปะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว
ผมไม่มี ผมไม่มีบิงโกสำรองครับโอ้พระเจ้าตี
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ปกติ เหล็กมันหายากขนาดนี้
เหล็กมันไม่หายากขนาดนี้เลยนะจนมันอัปเดตใหม่นี่แหละมันถึงหายาก
ทิ้งให้ไม่ได้พี่เต๋อ
เออกาดกิ่ง
เอ้ยสวยแล้ว
รู้สึกโชคดี
ไม้
พี่ทำบิงโกหายแม็ก
อะไรอ่ะ
เย่ ได้แล้ว crossbow อีกอันนึง
เย้
โอ้เหลือ obsidian กับ slime
ไปเร็วเดี๋ยวเราต้องออกตามหาตัว obsidian กันมันไม่ได้ไงมันต้องใช้ไอเนี่ยมันต้องไปตามหา ruin portal ไปออกตามหา ruin portal ดีกว่าเพราะว่าเราไม่มี diamond pickaxe กัน
ใช่อีกอันหนึ่ง
จุ๊บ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 โอ้
ขาดอะไรอ่ะ
โอ้ อะไรอ่ะ
แล้วขาดไอ้ คอร์สเว็บอะพี่ไอ้ใยแมงมุม
อะไรอะ
โอ้
ใหญ่
อะไรอะ
โซเฟียได้เนื้อกระต่าย
โซเฟีย Zoulfia ได้เนื้อกระต่ายโอเค
อุ้ยไม่จริงเนอะครบแล้วนี่
เอ้ย
นั่นกระต่ายเลยครบแล้ว
เราขาดหินย้อยแล้วก็นาฬิกาค่ะพี่
เอ
หินย้อย
หินนาฬิกามันทำยังไงวะเรามีไอ้นี่ไหมนะ นี่
เอ้ามันมีนาฬิกาให้หาด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
เราทำนาฬิกาได้ Zoulfia เก็บ
โซเฟียเก็บโอ้ยเย่
โอ้โห
นี่ เฮ้ย
my god
พริกนะเนี่ย
แล้วครับ
มีพริกเนี่ยเผ็ดนะเนี่ย
โอ้
เหลือหินงอกหินย้อย Zoulfia
อีกหนึ่งชิ้นเท่านั้น
เหลือแค่หาถ้ำอย่างเดียวค่ะหาถ้ำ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 
ไม่นะ
ใช่ใช่ใช่ไปหาถ้ำกันดีกว่าไปลงถ้ำ
ถ้ำ
ทำไหนทำไหน
ลงถ้ำ
แย่แล้วเขาจะหาให้ครบแล้วอ่ะ
ทำหมอแห้ง
ถ้ำนี้ได้ไหมเนี่ย
โซเฟียว่าเราถ้ำนี้ได้ไหมคะที่เราเพิ่งจะขึ้นมาที่พี่เพิ่งจะขึ้นมา
ใช่ใช่ Zoulfia ระวังโซ creeper อยู่ข้างหลัง
ได้ค่ะกระโดดลงน้ำจะตายไหมคะ
โดดลงน้ำไม่ตายมา
อ๋อ อ๋อนี่คือ supply อ๋อ
ทางนี้ได้ไหม
โอ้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 
บิงโกหาย
เฮ้ย เฮ้ยใช่หรือเปล่า Zoulfia เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดว้าว
เฮ้ยใช่หรือเปล่าไม่ใช่
ไอ้คิดเจอไดมอนด์คืออะไรวะ
คุณตัวบอลครับผมถามให้
ถ้าเดินไปเรื่อยๆน่าจะเจอพวกเหมืองหรือเปล่าคะ
รูปครับ
จ๋าว่าไง
พี่
ใช่จะต้องโดด Zoulfia เห็นตรงนู้นไหม
เหลืออะไรอ่ะเราเหลืออะไรอ่ะพี่เต๋อเราเจอ
ตรงไหน
crossbow ยัง
เออเจอเหรอเจอไม่เออไม่เจอไม่เจอยังไม่เจอเลยเหลือคอสโบ
พี่เต๋อครับได้ไหม
ไม่มีสตริงครับมีแต่ลูกทุ่ง
เอ่อลูกทุ่งแทนได้ไหมพี่ถ้าเกิดไม่ใช่สตริง
โอ้โห
อุ้ย
พวกนี้เล่น
เล่นมุกซ้อนกันด้วยคืออะไร
ดีแล้วกัน
เอานะ Zoulfia โดดให้ลงน้ำนะ แล้วก็ระวัง
ได้ค่ะได้ค่ะ
คอสโบ
creeper ด้วย
ลูก
ฮึบ
ได้เลย
พ่อ
นี่
เจ้าถืออะไรเจ้าถือดาบ
โอเค
เย้ โอ้เราเจอน้องเหมืองพอดีเลยค่ะพี่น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 ี่อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย เฮดโพเฮดโพ
เยอะเลยแฮะ
เดี๋ยวนะ
ลูกพ่อ
นี่เรามาทางนี้ได้ไหม
จำได้
นั่นพวกคุณเจอโคเว็บตรงข้างหน้ากันไม่ใช่เหรอ
แต่ว่ามันขุดไม่ได้ไงพี่
เอ้ยแต่ว่า ขุดไม่ได้ไงมันต้องใช้ silk touch ขุด อันนี้ไม่ได้
อ๋อ
โอ้โห
เรา
เอ้ยพี่เต๋อมันเจอ crossbow
ได้ยัง
อุ้ย
อ้าวเยี่ยม เจ๋งไป
อุ้ย
เหลือ
เลย
พี่เต๋อเราเหลือแค่โอ้ยไม่ได้แถวนั้นมี slime ball ไม่ได้
โอ้ไม่จริงเหรอ
พี่ พี่ทูมี
จริง
มีผีด้วยโอ้ยโอ้ยน่ากลัว
มีผี
เอา
มีผีด้วยเฮ้ย เฮ้ย Zoulfia Zoulfia เฮ้ย
กินด้วย
นี่มัน
เหมือนเขาจะอะไรสิ่งมหัศจรรย์
งอกหินย้อยหินงอกหินย้อย
โอ้ยเย่
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยอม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 จริง
โอ้ <laughs>
สุดยอด
ตาย
เออ
Zoulfia โอ้โห
11 นาทีตาย
ผมมันหายากเหมือนกันนะพูดเป็นเล่น
หายากใช่
เราแพ้แล้วอ่ะเราแพ้แล้วอ่ะ
คิดว่าง่าย นี่เราคิดว่าง่ายนะแต่ไม่หายาก
เราแพ้แล้วอ่ะเฮดไม่ได้เลย
โอ้โห
เมื่อกี้พี่ขอสารภาพตามตรงพี่ปรับผิดโม
จ๋า
พี่ปรับเป็นโหมดอะไรเอ่ย
ฮะ
โหมด hard
อ่ะ
มันคือโหมดอะไรครับ
ใช่ไหม
ไม่โหมด normal มันมีโหมด easy กว่านี้
อ๋ออันนี้คือโหมด
นี่ไงสลามบอลเนี่ยคอโครเวฟนี่อย่างเงี้ยโอ้ย
normal เหรอ อันนี้คือโหมด
น่า
normal เหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่
มันมีโหมด speed
สนุกจังเลยครับสนุกจังเลย
ผมเป็นเรื่องจะบอกครับผมต้องไปข้างนอกก็ไปซื้อของครับ
อ่าพัก
<chuckles> ขอโทษด้วยดิ
ไม่ทันนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรเอางี้ดีกว่าก็เดี๋ยวบอกลาจานแฮกตรงนี้
ใช่ครับ โอเคครับก็ ยินดีที่ได้มาเล่นกับคุณ Zoulfia นะครับผมก็ยินดีด้วยกับการเดบิวต์นะครับก็
เฮ
เดี๋ยวจะติดตาม้ไว้ติดตามนะครับบ๊ายบายครับ
โอ๊ยขอบคุณค่ะยินดีที่รู้จักนะคะตัวนี้สนุกมากเลย <chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับผม เย้
อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะขอบคุณ Zoulfia มากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้สนุกมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs>
ขอให้
ขอบคุณ ขอบคุณ
ทำไมอ่ะ
เดบิวต์ที่ใกล้ๆเนี่ยครับก็ขอให้ราบรื่นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เช่นกันครับขอให้โชคดีนะครับ
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็ขอให้พวกพี่
โอ้ขอบคุณครับอุ้ย
ดังๆขึ้น ยังยังค่ะ
ยังยังพี่
น้ำตาไหล
ยังยัง
ยังยัง
เอายังเหรอ
กำลังซึ้ง
เอา
ดังๆยิ่งขึ้นไปนะคะเพราะพวกพี่เล่นเกมสนุกมากเลยเย้
ขอบคุณครับขอบคุณ
เอ
ขอบคุณครับผม
ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับ Zoulfia
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากมากครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะครับผมกลับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ้านดีๆนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ